วันนี้นะครับแอดมินแจ็คมาเช่นเคยนะครับรีวิวฟิล์มออปติกนะครับเป็นตัวท็อปเลยรุ่น ExactPlus นะครับผมค่ากันร้อนเนี่ยเริ่มขึ้นตั้งแต่ 80 กว่าเปอร์เซ็นต์เลย แล้วก็กันร้อนได้สูงสุดเนี่ยถึง 95% รับรองว่าเย็นแน่นอนครับ มาดูหลังการติดตั้งไปแล้วนะครับฟิล์มเซรามิกเนี่ยข้อดีของเขาอย่างแรกก็คือมืดนอกสว่างในนะครับดูจากด้านในแล้วเนี่ยก็มีความสว่างชัดเจนนะฮะเรามองเห็นทั้งกลางวันแล้วก็กลางคืนอย่างชัดเจนเลย ยิ่งกลางคืนเนี่ยสบายตามากๆนะครับขับรถไม่ต้องกังวลเลยนะครับ ส่วนด้านนอกจะเห็นได้ว่ามีมืดนอกสว่างในแล้วก็มีความเป็นส่วนตัวนะฮะทำให้เราเวลาเราเก็บของมีค่าอยู่ในรถเนี่ยมีความปลอดภัยมากยิ่งขึ้นครับที่สำคัญฟิล์มเซรามิกตัวนี้ไม่กักสัญญาณไม่ว่าจะเป็นสัญญาณมือถือหรือว่า Easy Pass นะครับสามารถใช้งานได้อย่างสบายใจรับประกันถึง 8 ปีเต็มเลยทีเดียวครับใครสนใจก็สามารถติดต่อสอบถามนะครับตามเบอร์ที่ขึ้นไว้ด้านล่างได้เลยนะครับรับรองว่าติดตัวนี้แล้วไม่ผิดหวังแน่นอนครับ